ซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ ยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ
สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้ผมจะไปดูของนิดหน่อยที่อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนั้น มาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญเทรดดอลลาร์ทั้งหมด 3 เหรียญด้วยกันนะครับ ที่ปั๊ม ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ ซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ ยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ห้ามไปขัด ห้ามไปล้าง ห้ามไปเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ด ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเหรียญนี้นี่ปกติมันจะดำแบบนี้ แต่ว่าเจ้าของเขาไม่ทราบนะ เขาก็เลยเอาไปล้าง ทำให้ราคาตกทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าจะขายร้านผมเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ ค่าใบรับรอง หรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆ กันนะครับ วันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมด 3 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ ที่ผมโพสต์อยู่เกือบทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่ผมยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าคนถือหอก หรือว่าคนถือโล่นั่นเองนะครับ รุ่นนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ 27 กรัมนะครับ ตอนนี้น้ำหนักก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับ ว่าแท้ปลอมนี่จริงๆ ถ้าคนมีความสามารถในการเช็คแท้ปลอมหรือว่าเซียนเนี่ย เขาแค่ดูรูปเขาก็ดูออกแล้วนะครับ บางคนนี่อยากจะรู้ด้วย แท้ปลอมแบบไหนช่วยสอนที ช่วยสอนหน่อย อะไรอย่างนี้ ก็คือว่าถ้าอยากจะสอนภายในวันเดียวมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันต้องสัมผัสเหรียญจริง มันต้องใช้ประสบการณ์ในการดูนะครับ ผมเองนี่กว่าจะเป็นก็ใช้เวลานานก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ของปลอมก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ สำหรับนายหน้าบางทีอยากจะหารายได้เสริมช่วย ดูเหรียญเนี่ยเผลอๆไปซื้อก่อน ไปๆมาๆไปโดนของปลอมไปดูงานใหม่นั่นเองนะครับ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ พวกนี้ผมฝากตลอดนะครับ ว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจากที่มันเป็นดำๆแบบนี้ แต่ว่าเจ้าของเหรียญเขา ล้างมานะครับ บางคนบอกว่าเอ้าเขาก็ไม่ได้ล้างนะ แต่ว่าถ้าคนก่อนหน้าเราเนี่ยประมาณ10 กว่าปีที่แล้วล้างมาเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นผิวเหมือนเดิมจะกลายเป็นสีดำอย่างนี้ยากนะครับ เพราะว่ามันโดนน้ำยามาแล้วนะครับอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ พวกนี้ราคาตกเลยนะครับ ขาวๆแบบนี้เพราะว่าโดนน้ำยามานะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมนี่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับ อย่าไป โอนตังให้เขาก่อนนะครับ เราจะขายของเราต้องได้เงิน ไม่ใช่ว่าขายของเราต้องโอนตังให้เขาก่อนนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือ เขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200 กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ
ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับ ของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตางค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตางค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ 20 สตางค์ เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตางค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ ร.7 นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพตนะครับ ต่อไปมาดูของ ร.5 นะครับ ร.5 เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มี ร.ศ. และมี ร.ศ. มี ร.ศ. เราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของ ร.5 นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของ ร.4 ร.4 จะคล้ายๆกับ ร.5 เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ 20 บาท 3 รอบของ ร.9 นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท พสล. ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท วาระ 100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ย ให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ 150 บาท อันนี้ก็วาระ 150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ ลองดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ